หน้าดีอ่ะกระดอกไม้เหมือนกันแหละอ๋อเดนน์ไลน์หมายอ็อบเจกตน้ำลายหน่อยน้ำลายหลักนี่เลยแล้วกันไปเห็นหน้องงงไม่ไม่ต้องเห็นหน้าอ็อบเห็นแค่นี้ก็รู้แล้ว เขาถ่ายคลิปอยู่ผ่านไปกล้องอื่นเขาถ่ายคลิปอยู่ดูช่ชองน,นี้ดีๆนะเป็นอยางไปง่างๆนะรีบให้ใหนะนะถ้าให้ช้าเดี๋ยวเกินหยิวเงินเ้วเด็<ช>ดที่นั่องรับก่อนว่าขึ้นเวทีหรือจแข้งล่างนี่รักบรกอ่อน แล้วเีายังดูมาลงมาเธอไปลงมาข้าง่างเลยตรงตรงด้านหลังให้นานเลยนะร้องควรจะมันดูแก่อะไรออฟออออฟ้องแก่ใ่เสือใส่เสก็อเดี่ยวใส่เสื้อเด่ ลขาดสาราขารนิดหน่อย